สมเด็จพระราชินีโซเฟีย พระบรมราชชนนีแห่งสเปนได้เสด็จพระราชดำเนินมายังที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริดเพื่อลงพระนามถวายความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับในการนี้มีอุปทูตหัวหน้าส่วนราชการทีมประเทศไทยและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าถวายการรับเสด็จสมเด็จพระราชินีโซเฟียทรงยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นทรงลงพระนามในสมุดถวายความอาลัยด้วยพระองค์เองสิ่งที่สร้างความซาบซึ้งอย่างยิ่งก็คือการที่พระองค์ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับอุปทูตและข้าราชการเกี่ยวกับความสูญเสียอันยิ่งใหญ่นี้โดยทรงตรัสสดุดีถึงสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่าทรงมีความงามและความเมตตาหาผู้ใดเสมอเหมือนทรงเป็นมิตรที่รักและทรงรู้สึกเสียพระราชหฤทัยอย่างยิ่งนอกจากนี้สมเด็จพระราชินีโซเฟียยังได้ทรงทอดพระเนตรพระฉายาลักษณ์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ หกสิบ ปีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยครับ